สวัสดีพี่น้อง ปวดปลา ปวดปลา
ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันยามเที่ยงๆ พี่น้อง พ่อคอมเพิ่นไปใส่มอง อยู่ในหนองเฮาหั่นละ ได้ปลาสดๆ มาพุ้นนะ ยังดิ้นดึงดังดึงดังอยู่ คามองพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแซ่บๆ สู่เฒ่าแม่กินพี่น้องเอ้ย ปลาสดแนวนี้มัน เนื้อมันหวานเด้ กางไว้จักชั่วโมงนี่
กางไว้แต่เช้า
กางไว้แต่เช้า หากะพยายาม สงสัยตะถืกหลุดไปก็สิมีหลายเนาะ
มันก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่สิหลุด เพราะว่ามองมันน้อย
มองน้อยกว่าปลาละบาดนี้
ปลา
หนองเฮาเองบ่นี่
เอง ต้องระดับมอง 4 พุ้นละบาด มอง 3 สิแม่นประมาณพวกนี้
อันนี้ก็เป็นปลา สิแม่นปลา ปลาเขาเจ้าปล่อยเนาะพ่อคอม
ปลาปล่อย
แต่ว่าหนองเฮาหั้นบ่ได้ปล่อยปลา แต่ว่ามันมีปลานี่มา เพราะว่ามัน
เขาเจ้าปล่อยมา
เขาเจ้าปล่อยมา บ่แม่นปลาเลี้ยงบ่ ปลาปล่อย
ปลาปล่อยมา ตอนนี้ก็แม่คอมเพิ่นกำลังพักพี่น้อง มื้อนี้แม่คอมเพิ่นสิเมนูลาบพี่น้อง เมนูลาบปลา มื้อนี้ก็สิลาบแบบฟ้าวๆ หน่อยจักหน่อย เพราะว่าคอมไปตัดข้าวปะไว้ ว่าจักหน่อยต้องไปมัดเนาะ เพราะว่ามื้อนี้พายุเพิ่นสิเข้ามาก็เวลาประมาณ 19 โมงพี่น้องครับ เฮาบ่มั่นใจ ย้านเพิ่นมาก่อนหั้น เดี๋ยวเฮามาถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องว่า เมนูที่แม่คอมเพิ่นเฮ็ดนี่มันสิมีรสชาติดีส่ำใด เป็นหน้าตาจั่งใดเนาะ ก็สิแม่นหน้าตาลาบปลาแหละพี่น้อง เดี๋ยวมาถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง
เวลาที่เฮาคั่วปลาเนาะพี่น้อง เฮาก็จะแยกเอาแต่ส่วนที่มีเนื้อหลายมาพักเนาะ ส่วนกระดูกเฮาก็เอาไปทอดพี่น้องเอ้ย ทอดหรือว่าต้มใส่น้ำที่เฮาจะมาคนน้ำลาบก็ได้ ตำให้มันเข้ากับข้าวคั่วหมากพริกอีกรอบหนึ่ง ຕຳເຂົ້າເນື້ອເຂົ້າໜັງແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ນ້ຳຕົ້ມປາແດກລົງໄປ. ຄ່ອຍໆໃສ່ໄປເທື່ອນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຄ່ອຍໆຄົນ ຄ່ອຍໆໃສ່ໄປເນາະ ເພາະວ່າຄັນເຮົາໃສ່ນ້ຳຫຼາຍເທື່ອດຽວນີ້ ເວລາເຮົາຄົນແລ້ວມັນຊິ ຈັ່ງໃດເພິ່ນເອີ້ນວ່າມັນຕາຍຈິກນ້ຳເນາະ. ໂອ້ຍ ຫອມເຂົ້າຂົ້ວຫ້ວຍໆ. ເຕີມນ້ຳອີກ. ດຽວຈະຕື່ມເກືອອີກຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ເຕີມຜັກຫອມລົງໄປພີ່ນ້ອງ ໃນນີ້ກໍຊິມີຫອມລາບ ຫອມບົ່ວ ແລ້ວກໍໃບຂີງ.
ໃນອະນາຄົດເນາະ.
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ລາບປາ ທາງນັ້ນກໍຕົ້ມປາ ອັນນັ້ນແມ່ນທອດຫົວປາພີ່ນ້ອງ. ເມນູທ່ຽງມື້ນີ້ມີແຕ່ແນວແຊບໆ.
จะได้ยาร้านกินข้าวห่วมเด้อ
มาเดินยาลานกินข้าวหวมเด้อเพิ่นว่า
โอ้ยหลงเลยว่าเป็นดอกกินบ่ คือ
มามาพี่น้องเบิดสุขุสุคนล้างมือล้างมือกินข้าวนำกันมื้อนี้ บรรยากาศก็ครึมๆมาอีกแล้วพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหยียบเครื่องดินจุ่มเพิ่น
เฮ้ยเจ้าเจ้า เอากินข้าวปลาสุดจ้า
มื้อนี้สาวไข่มุกมาหลินน้ำเนาะพี่น้องสบายดีปันลุงแม่ลูก
สบายดีปะลุง
ไอ้คอมเด้ นั่นน่ะ นกแบบสง่างามเอื้อยกับนกงามน้องกับนกงาม ใช้ไข่มุกกินตัวใดลูกทอดปลา
นี่นะตอนปลา
กินโลดเพิ่นมักตัวนี้มันกรอบ
อืม
ก้างก็มันหักกรอบเขาทอดแล้วมันกรอบ
กินประกอบอีก
กินปลาทอดกรอบบ่ มาเด้อเบ่สุกคนเด้อกินข้าวเที่ยง เอาหมูเอิญปลาลุงกินผักนะ
เออ
ไปลุงกินข้าวเด้อ
เพิ่นนะ ผักกับมันนี่ก็มากระทินอ่อนพี่น้อง
คือจะเบื่อ
มันบ่เที่ยงแฟนตรงกลาง
อืม
เห็นยังคอม จกเห็นยังจกเห็นยังกับตัวสิปี
เอากินกินไปแล้ว อย่าจก
ย่างเข้าไป
อีหยังเนี่ยนี่
ย่อขึ้นมา
เอ้าสมบัติ
เอาจกเอา
เรื่องก็เก่าแหละให้กิน นี่เด้อเบิ่งกลางมันเด้อนี่
มื้อนี้ก็พอคอมเหมือนตัดเขา หน้าหายหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าพากันรีบเร่ง ยันพายุเพิ่นสิมาไล่อีกแล้วแหละ
สนุกแล้วดูกันได้
เอาทันอยู่อ่ะ
มันสิบ่ตัดกับเขากับก้อยเพราะอันพวกเขาก็เลย
ในห้องคันตองนะ
ตัดไปนำมื้อละไห้
ในห้องคันตองนะ
ตั้งกระจอกหมุมอื่นไปตั้งก้าง
กักให้นะ
จ้องให้พ้นสาดเทือน จ้องให้พ้นสาดเทือน
เรียบร้อยเรียบร้อยเนาะ ไม่เอาแบบจำทำไม
อืม จับหางจังกิน
แซ่บบ่เออหมก ปลาทอดกรอบนี่นะ
แซ่บ
แซ่บเอาครับอ่ะ
มันจะแนวแซ่บๆอืม
น่าทางนี้ก็อยากกินปลาทอดกรอบ
ต้องว่าฉีดมันน่ะถอดให้เขาเนี่ย อืม
กินข้าวเองเป็นเลยเด้นางหมก เก่งเหรอ แต่เก่าในคันบ่ป้อนเพิ่นสิกินบ่อิ่ม
อืม มันมันเลยปลา
กินบ่ลาบปลาเนี่ยบ่ได้เผ็ดอ่ะ มันบ่ได้เผ็ดอ่ะ บ่ได้เฮ็ดเผ็ด บ่ได้เฮ็ดเผ็ด
ปลาหลักต่อเลย
ปลาทอดกรอบแห่งบ่เผ็ดละ
อืม
ปลาหนึ่งเลย
บ่เผ็ด
เจ้า
หมักดินเลย
กินอยู่บอกแล้ว
เจ้า
อืม
นั่นเลย นั่นเลย
ลาบปลาเนี่ย
ปลาก็เผ็ด
บ่เผ็ด
ปลาก็เผ็ดแบบเผ็ดกินได้หมด
อืม
อ่ะ มันบ่เผ็ดมันแซ่บ
นี่นะ
ผักบก
บ้องก็กินแล้วกินนะก็
อ่ะ
กินโลด อืมกินกิน
อืม
กินแซ่บอีหลี
เผ็ดบ่ แซ่บบ่ล่ะปลา แซ่บ
แซ่บแหละ
กิน
อืม อร่อย
นอนน้ำนอกบ่มานี่ หึ ใครสิมาเอา ฮะ น้องโม่บ่ อืม ต้มปลาคอเนี่ยกะมันยังบ่ลาย
มันก็แล้ว
เบิ่งเลย
ไม่ทำเลย
เห็นไผ
ทำไม่รู้
แม่หมก
ไม่ทำ ไม่ทำ ให้มันเล่าครับ
ได้จักนาทีล่ะ บ่เห็นแม่เฒ่าซัก
สอง 10 นาที
ได้จักนาทีล่ะ
10 นาที
10 นาทีบ่
10 นาทีเนี่ย
ตากล้องกับพี่น้อง
บ่เห็นก็อย่าดอกแม่เฒ่านะ คนเฒ่าแล้ว ใช้งานบ่ได้ดอก
น้องแม่เฒ่าแล้วนั่งอิงตั้งเลยแล้วเสนอไป บ่เห็น
เห็นเลย
หึ
เห็นเลย
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
บ่เห็นบ่ บ่เห็นแล้ว น้องแม่เฒ่าแล้วนั่งเสนอ แล้วเกลือหมานำ
เห็นแล้ว
ระวังจังเด้อ ยกเอาเขา
ขึ้นมาเจ้านะ มากินให้มันอิ่มนะ เรากินผักบ่
กินผักบุ้ง
โอ้ สิเป็นอันนั้นเลยเนาะ เป็นกระต่ายเต้นเลยเนาะ กินผักบุ้ง
ส้มมาทอดหัวปลาเลยพี่น้องเอ้ย
มันสิยำได้บ่ มีแต่
หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง ลงสู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮาคือเก่าพี่น้อง เบิ่งอาณาท้องฟ้าก็เป็นก้อนเมฆดำๆ ครึ้มๆ มาแล้วพี่น้องเอ้ย พายุ พายุยังกะเฒ่า
<laughs>
กรมประสุเนาะ กรมประสุกำลังเดินทางมาหา สปป.ลาวแล้วพี่น้อง พ่อค่อมก็เร่งรีบมัดข้าว แม่ค่อมก็สิลงมัดคือกันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปวิดีโอนี้เฮาก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ฟ้าวฟ้าว คันบ่เกี่ยวไปนำก็ย้านมันก่อย ย้านมันลงแฮงเนาะ เพราะว่าข้าวเฮาสุก เกือบจะกว่าเบิดท่งแล้ว มีแต่รอกับรอ แตนใช่นะ แตนขี้มานะ <coughs> มีแต่รอฝนกับรอฝนจนข้าวสิก่อยพี่น้อง ยังบ่หวิดจักเทื่อ พายุก็ได้ พ่อค่อมเพิ่นก็เลยตัดไปนำมื้อละไฮ่พี่น้อง วานนี้ก็ไฮ่หนึ่ง มื้อนี้ก็ไฮ่หนึ่งพี่น้อง ตัดยามมื้อเช้า ฮื้อยามมื้อแลง เพราะว่าข้าวมันขอบแฮงเนาะ ไฮ่โตที่เพิ่นตัดนี่ ฮวงมันหมากมันขอบแล้ว พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สบายดี